มาเด้อค่ะ มากินของส้มนำกันเด้อค่ะนะ จ้ำ แซ่บ อันนี้ใส่อย่างใดบ่รู้บ่ค่ะ ซื้อเจลตาแดงมา10 บาท มาหยอดน้ำปลาร้าหน่อยช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ เอ้ยน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อย นิดหน่อยหรือย้ำว่านิดหน่อยผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยเป็นคนมักกินส้มค่ะ กินของส้มๆ มันคล่อง มันอย่างก็มันบ่ผะอืดผะอมดี นี่มะเฟืองค่ะ มะเฟืองนี่เพิ่นว่าบ่ให้กินหลายหรอก เกี่ยวอย่างกัน เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาเว้าให้ฟังมื้อหน้าก่อน ต้นบ้านมีเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อค่ะ เมื่อวานนี้วันที่8ไปงานวัดวังเวินมา ไปงานวัดวังเวินมาแล้ว ไปซิมขนมครกเจ๊แขก เจ๊แขกแหกเต้า แต่บ่ได้รอคิวเอากับเพิ่น แต่ยืนซิมของเพิ่น2 ชิ้น แซ่บกว่าค่ะ บ่หวาน ขนมครกเจ๊แขกอะ อันนี้มักมีเนี่ย แช่ตู้เย็นไว้ ไว้ล้างปากเนี่ย มักมี กินสลับกันค่ะ แซ่บ ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะ บ่มันหลาย แล้วก็บ่หวานหลาย รสชาติอีพอดี แล้วก็แป้งก็ เมื่อวานนี้รู้สึกว่า แป้งนุ่มกว่า สมแล้วที่เพิ่นได้ขายดี เฮ็ดแซ่บ สะอาด พวกเครื่องหั่นนี่สงสัยขูดเฮ็ดวิธีมีอันขูดเอา เส้น เส้นน้อยๆ ใส่ไส้หลาย ก็เลยน่ากิน มีคนไปขอถ่ายรูปกับเพิ่นเยอะแยะ เฮาก็เลยอยากไปถ่ายกับเจ๊แขก ก็ไปขอถ่ายกับเพิ่น เพิ่นก็นิสัยดีกว่าค่ะ เพิ่นบ่ใส่หยิ่งก่อ ขนาดเพิ่นรวยเป็นร้อยล้าน บ่หยิ่งก่อ เจ๊แขกอะ บ่หยิ่ง บ่ถือโต เพิ่นเหมามาเท่าใดบ่รู้ บ่รู้ราคา หลายตังค์อยู่วะ โอเคค่ะ คลิปสั้นๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ